ไปดูหนุ่มช่างแอร์เมืองระยองกันบ้างนะครับเขาได้ทะเลาะนะฮะกับเพื่อนบ้านเรื่องของที่ดินครับก็ยิงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ครับก็มาล้อมจับกลุ่มตัวหลังหนีซ่อนตัวในป่าหลังบ้านครับ ทางด้านของพันตำรวจตรีชัยกฤษเตารัตน์นะครับท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองครับได้รับแจ้งเหตุมีคนยิงเสียชีวิตภายในซอยบางจาก 19 หลังสุสานบางจากจังหวัดระยองเขตเทศบาลนครระยอง เจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวรโรงพยาบาลระยองและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองที่เกิดเหตุครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวปลูกติดกัน3หลังที่บริเวณหน้าบ้านหลังแรกพบศพนายบุญลือเจริญผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ลำตัวจำนวนหลายนัดและพบปลอก กระสุนปืนนะครับตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวน3ปลอกผู้ก่อเหตุทราบว่าได้หนีเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าหลังบ้านบริเวณสุสานบางจากเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องกระจายกำลังแล้วก็ปิดล้อมค้นหาจนกระทั่งสามารถจับกุมตัวนายอดิศักดิ์ประคองวงนะครับซึ่งมีอาชีพเป็นช่างติดแอร์และซ่อมแอร์พร้อมอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์1กระบอกซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายข้าง ผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเล่าว่าผู้ตายกับนายอดิศักดิ์เนี่ยทะเลาะกันนะครับเป็นประจำเนื่องจากปัญหาที่ดินโดยผู้ตายได้ซื้อที่ดินต่อจากพ่อของนายอดิศักดิ์และนายอดิศักดิ์เองเนี่ยก็ขอซื้อคืนครับแต่ผู้ตายไม่ขายให้กลับเอาไปขายให้กับคนอื่นซึ่งได้ราคาดีกว่าล่าสุดครับผู้ตายก็แจ้งจับนายอดิศักดิ์หลังทำร้ายร่างกายแล้วก็ทุบทำลายข้าวของภายในบ้านนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาด้วยโดยก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะกันอีกครั้งนะครับจนกระทั่งนายอดิศักดิ์ครับชักอาวุธปืนสั้นออกมายิงผู้ตายจนถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับผม